ของทท.แล้วก็ สมาคมท่องเที่ยวในภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อีกหนึ่งสมาคมนะครับเรียกว่าเป็นเจ้าบ้านนะครับนั่นคือสมาคมรวมทั้ง หอการค้าจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งวันนี้
ของโบราณที่มันบอกประวัติศาสตร์เรื่องราวต่างๆ แล้วก็การอพยพของผู้คนมาอยู่ที่นี่กลายเป็นสี่เผ่าไทยก็คือลาวเขมรส่วยเยอที่ยัง
นั้นนะครับเรายังได้รับเกียรตินะครับจากสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับ
ซึ่งมันเป็นวิถีปกตินะฮะผมหลายท่านก็คงจะอยู่อีสานกันหรืออยู่
คุณทุกท่านนะครับ ถือว่าเป็นภาพแห่งความประทับใจนะครับของสมา
ในวันนี้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ต้องขอบคุณทางสมาคม TTAA นะครับที่ ทำกิจกรรมร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และก็สมาคม ท่องเที่ยวในภาคอีสานนะครับ ที่จะเป็นการปรับวิธีการนั่นก็คือ นำนักท่องเที่ยวไทยที่ไม่สามารถไปเที่ยวเมืองนอกได้เนี่ยนะครับ หันมาเที่ยว ไทยในสไตล์เมืองนอก นั่นก็คือการมาเที่ยวอีสานสไตล์เมืองนอก วันนี้เราถือโอกาสนะครับ แนะนำเส้นทางโดยเฉพาะเส้นทางอีสานใต้นะครับที่ลูกค้าเป็นพรีเมียมนะครับ ที่จะเดินทางมาเที่ยว เมืองไทยที่อีสานในสไตล์เมืองนอกครับ
มีความ